สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับน้ำปลาแท้ตราหอยเป๋าฮื้อนะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าในนี้ไม่มีส่วนประกอบของหอยเป๋าฮื้อนะจ๊ะ มันเป็นชื่อตราของเขาเฉยๆนะครับ ส่วนประกอบเขานะครับ ก็จะเป็นพวกปลาไส้ตันนะครับ เกลือแล้วก็น้ำตาล แล้วก็มีการผสมไอโอดีนเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับเขียนได้ว่าทำมาจากหัวน้ำปลาแท้ระดับคุณภาพนะครับ ซึ่งนะครับเป็นหัวน้ำปลาระยองนะจ๊ะ ซึ่งเขาบอกกันนะครับว่าเฮ้ย high quality จริงๆนะครับ นี่จ้าใช้มาได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เลยมารีวิวได้ เขาบอกนะครับว่ากลิ่นตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นหอมที่แบบว่าเฮ้ยไม่ค่อยมีรสชาติเค็มแล้วก็ smooth นะครับ ถ้าเกิดเป็นน้ำปลาทั่วไปนะครับ เฮ้ยมันจะมีรสชาติเค็มแบบเด่นชัดอ่ะแบบแรงๆอ่ะไอเนี่ยรส กลิ่นไม่แรง แล้วก็ได้ความ smooth นะครับ ที่สำคัญนะครับ เหมาะกับคนที่ชอบน้ำปลาแบบไม่ค่อยเค็ม ตัวเนี้ยหยอกเข้าไปในอาหารไม่ค่อยเค็มนะครับ แล้วได้ความ smooth ที่เป็น อย่างดีขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยใครกำลังหานะครับ น้ำปลาที่ไม่เค็มตัวนี้พี่อันแนะนำนะครับ เพราะบางเจอบางเจ้าเนี่ยเค็มเค็มนะครับ ก็เลยหาเนี่ยไอ้เจ้าที่ไม่เค็มจนเจอเจ้าเนี้ยแล้วก็กลิ่นเขา smooth เป็นระดับคุณภาพจริงๆ แต่นะจ๊ะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือนะครับ ตัวนี้เวลาที่ถ้าเกิดใครนะครับทำอะไรยำปลาสลิดใช่ไหมยำปลาสลิดเนี่ยแบบไอ้แล้วคุณติดรสชาติแบบที่มันเป็นอะไรร้านข้าวต้มนะครับร้านข้าวต้มอ่ะเขาใช้นะครับ น้ำปลาแบบตัวเค็มเขาไม่ใช่ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้มันเค็มน้อยเขาใช้น้ำปลาแบบเค็มเยอะๆนะครับแล้วเขาเหยาะไปเนี่ยเฮ้ยไอ้อย่างนั้นอ่ะมันจะรสชาติเค็มแบบชัดเจนไอ้เนี่ยเหยาะเพิ่มเข้าไปมันยังไงมันก็ไม่เค็มนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดใครติดเค็มอ่ะแบบอะไร ยำปลาสลิดอ่ะหรือนะครับข้าวผัดเรากินอะไรครับ กับน้ำปลาพริกใช่ไหม น้ำปลานี้ก็ไม่ค่อยเค็มนะครับ แต่มันดีไงเวลามันทำปรุงอาหารไงเฮ้ยเราเหยาะหน่อยไม่ค่อยเค็มแล้วก็แบบได้ smooth ขึ้นมา แต่เวลาทำเป็นพวกเครื่องเคียง มันมีความเค็มที่มันน้อยไปนะครับ เพราะเวลาเราคนไทยเรากินใช่ไหมมันก็กินตามอาหารทั่วไปอะร้านอาหารทั่วไปก็แบบใช้น้ำปลาแบบเค็มๆไงอันนี้แบบไม่เค็มดังนั้นไอ้เนี่ยเหมาะกับการปรุงอาหารนะครับ แต่ว่าตามประสบการณ์พี่น่ะถ้าเกิดเอาไปทำพวกยำที่แล้วคุณไปติดรสชาติเค็มมาเนี่ยหรือนะครับไอ้น้ำปลาพริกที่มันติดรสชาติเค็มครับจากร้านอาหารทั่วไปมา อันนี้ยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่แต่มันตอบโจทย์เวลาแบบเฮ้ยทำข้าวผัดหรือปรุงอาหารทั่วไปไงที่ เราต้องการความเค็มน้อยแล้วก็มีกลิ่นที่มัน smooth นะครับของน้ำปลามา ตัวนี้ smooth มากก็แบบชอบมากเลยเหยาะแล้วมันไม่ค่อยเค็มโอเคครับแล้วจบการดูคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ